สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบค่ำนะครับ รอบนี้มาเบิ่งครับ พามาเบิ่งหมาผม พุ้นครับ เพิ่นหาหนูครับ ได้หลายโตแล้วเด้ หนูซิงน้อยนะครับ ได้หลายโตแล้ว เพิ่นกินไปแล้ว หลายโตแล้วนะครับ หนูน้อย เป็นหนูซิงนะครับ นั่นครับ โอ้ อันนี้เขียดครับ เป็นเขียด บ่แม่นหนูครับ อันนี้เป็นเขียด เขียดอีโม่ครับ เขียดอีโม่ เอ บ่ทันเขียดซ้ำ เบิ่งเด้อทุกคน ผมสิมาเบิ่ง อันนี้เขียดนะครับ แต่ว่าเขียดกะเต้นหนีเก่งนะครับ บ่คือหนูนะครับ ก็สิมีเทิงควาย มีเทิงหมานะครับ มานำกัน พุ้น พ้อแล้วครับ พ้อหนูแล้ว พ้อฮูหนูแล้ว มันก็สิขุดบัดนี้ ขุดกันใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันหาบ่เป็นนะครับ นี่ตัวนี้หาบ่เป็นนะครับ หนูใหญ่ก็หาบ่เป็น หนูน้อยก็หาบ่เป็นครับ แต่ขนาดหนูลอยน้ำมาใกล้อันมันนะครับ มันยังหายังบ่เป็น ยังบ่ฮู้ครับ <laughs> เป็นตาหัวเป็นหยังนี่ เพิ่นก็สินำมานะครับ หมาก็ได้ ว่าแต่มาเลี้ยงควายนะครับ มันสิมาเบิดนะครับ มานำมาเลย บ่ว่าสิเป็นอ้ายผมมาเลี้ยง หรือว่าไผมาเลี้ยงนะครับ หมามันก็จะมานำนะครับ เพราะมันก็ต้องมาเป็นหมู่ควายนะครับ มันเคยมานะครับ นะครับ ความน่ารักนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้องหมาหรือเป็นน้องควายนะครับเนาะ คือความน่ารักนะครับ ความ เรียกว่าหยังเกาะ ฮู้คุณนะครับ <laughs> ฮู้คุณก็แม่นเด้ หมาก็ได้เนาะ ให้กินเทื่อหนึ่งมันฮู้คุณแท้เด้นะครับ ฮู้คุณค่าของข้าว ไปไสก็สินำนะครับ นำ ขนาดบ่เห็นจั่งซี้ก็จอบเด้ครับ จอบอันนี้ <laughs> นะครับ ก็จอบซอมอยู่นะครับ สิไปไส สิไปธุระนะครับ ก็มานั่งซอมอยู่ประตูนะครับ ตอนนี้ตัวคือหยังนี่ ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ มันจะเป็นหมาพันธุ์ผสมนะครับ มันก็เลยฮู้จักความนะครับ ตัวขาวๆ ดำๆ นี่นะครับ ด่าก็ไห้ก็เป็นนะครับ <laughs> แม่ใหญ่นี่หาหยังบ่เป็นนะครับ ตามันตาย้านตาย้านนะครับ หมาแม่เนี่ย ตาก็จั่งกรีดเอาเนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน พุ้นนะ ขุดกันใหญ่เลยนะครับ โอ้ย หน้าเพิ่น <laughs> ขุดกันใหญ่เลยนะครับ มันจะเป็นหนูซิ่งนะครับ หนูน้อยๆ นะครับ แม่ใหญ่แพนเค้กมาแล้วครับ อันนี้ตัวเฒ่ากว่าหมู่นะครับ แม่ใหญ่นี่ แพนเค้กไป เป็นแม่ตัวนี้นะครับ นี่ เป็นแม่ตัวนี้ แต่ว่าแพนเค้กนี่หาเป็นเบิด หาหนูหาหยังก็เป็นนะครับ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว ตาก็บ่ค่อยดีนะครับ ก็ไปนำหมู่ก็หาคือกันนะครับ แต่ว่าเฒ่าแล้วนะครับ มีอีนี่ อีนางอันนี้ครับ นี่หาบ่เป็นนำหมู่นะครับ อีนางอันนี้ หาบ่เป็น หาเฮ็ดหยังก็บ่เป็น ซุมนี้บ่แม่นลูกแพนเค้กนะครับ เป็นเอามาจากทางอื่นนะครับ แต่ว่ามันก็เก่งนะครับ หาหนูหาหยังเก่งเบิดนะครับ หาเป็นเบิด เพราะว่ามันมาอยู่นานะครับ จะเป็นหมาพรานเบิดทุกคนนะครับ เป็นหมาพรานเบิดทุกตัวครับ มีหมา 11 ตัวนะครับ เก่งเบิดทุกตัว เว้าเรื่องเก่ง เก่งเบิดทุกตัวนะครับ หาเป็นเบิดอยู่ มีตัวนี้แหละขี้ร้ายกว่าหมู่นะครับ แต่ว่านางก็บ่ได้ถึงขนาดว่าขี้คร้านนะครับ นางก็ไปนำหมู่ แต่ว่านางสิให้เฮ็ดแบบหมู่ นางบ่เฮ็ดนะครับ ไปเป็นหมู่ หมู่นี่ไปอยู่นะครับ ไปนำกันสิไปอยู่ แต่ว่าสิไปลุยคือหมู่สิบ่ลุยนะครับ กุดคราวเดียวนางก็เซานะครับ ก็หนีจั่งซี้นะครับ ตอนนี้ก็น้องควายก็กำลังกินหญ้านะครับ กินหญ้า อากาศกำลังเย็นนะครับช่วงนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม